ณ วัดเจดีย์หลวงวิรวิหารอันเก่าแก่และเงียบสงบในจังหวัดเชียงใหม่ประเทศไทยมีชายชราชื่อสมศักดิ์เป็นผู้ดูแลวัดแห่งนี้มาหลายสิบปีแม้จะยากจนแต่อาทิตย์ก็เป็นคนใจดีและซื่อสัตย์เขามักจะช่วยเหลือผู้คนที่มาเยี่ยมชมวัดและดูแลรักษาสถานที่แห่งนี้ด้วยความเคารพณสวนอันร่มรื่นภายในบริเวณวัดเจดีย์หลวงวิรวิหารลมหายใจเย็นๆพัดผ่านใบไม้สีเขียวขจีแสงแดดอ่อนๆส่องผ่านแมกไม้ลงมาต้องพื้นหญ้าเป็นหย่อมๆบรรยากาศเงียบสงบมีเพียงเสียงนกร้องและเสียงใบไม้ไหวตามสายลมคุณสมศักดิ์ ในวัยเจ็ดสิบปีกำลังนั่งอยู่บนม้านั่งไม้เก่าๆใต้ร่มไม้ใหญ่เขาเป็นชายชราผู้มีใบหน้าเหี่ยวย่นตามกาลเวลาแต่แววตายังคงสดใสและเปี่ยมไปด้วยความเมตตารูปร่างของเขาผอมบางผิวคล้ำแดดกร้านลมจากการทำงานหนักมาตลอดชีวิตเขาแต่งกายด้วยเสื้อผ้าหม้อห้อมสีน้ำเงินเข้มแบบไทยๆที่เก่าและซีดจางแต่สะอาดสะอ้าน มวยผมสีดอกเลาถูกรวบไว้ที่ท้ายทอยอย่างเรียบร้อยมือเหี่ยวย่นที่เต็มไปด้วยเส้นเอ็นปูดโปนกำลังลูบไล้กำไลหยกเก่าแก่อันหนึ่งอย่างแผ่วเบากำไลหยกวงนี้เป็นสมบัติชิ้นเดียวที่เขามีเหลืออยู่เป็นมรดกตกทอดมาจากบรรพบุรุษเขาหวงแหนมันยิ่งกว่าสิ่งใดกำไลหยกวงนี้ไม่เพียงมีคุณค่าทางวัตถุแต่ยังเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวใจเป็นตัวแทนของความทรงจำและสายใยผูกพันกับครอบครัวที่ล่วงลับไปแล้ว คุณสมศักดิ์ถอนหายใจยาวเขามักจะมานั่งที่นี่ในยามว่างเพื่อนั่งคิดทบทวนเรื่องราวต่างๆในชีวิตวันนี้เขารู้สึกโดดเดี่ยวและเหงาเป็นพิเศษลูกหลานของเขาต่างแยกย้ายไปทำงานในเมืองใหญ่ทิ้งให้เขาอยู่เพียงลำพังในบ้านไม้หลังเล็กๆท้ายวัดขณะที่กำลังจมอยู่ในห้วงความคิดเสียงฝีเท้าหนักๆก็ดังขึ้นคุณสมศักดิ์เงยหน้าขึ้นมองเห็นหญิงวัยกลางคนคนหนึ่งกำลังเดินตรงมาทางเขาเธอแต่งกายด้วยชุดผ้าไหมไทยราคาแพง ใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยเครื่องสำอางหนาแต่ท่าทางของเธอดูหยิ่งยโส และถือตัวคุณสมศักดิ์จำเธอได้เธอชื่อคุณมาลีเป็นเจ้าของบริษัททัวร์ชื่อดังในเชียงใหม่เธอมักจะแวะเวียนมาที่วัดแห่งนี้เป็นประจำเพื่อขอพรให้ธุรกิจของเธอเจริญรุ่งเรืองคุณมาลียิ้มอย่างเสแสร้งเมื่อเห็นคุณสมศักดิ์สวัสดีค่ะคุณลุงเธอกล่าววันนี้อากาศดีนะคะ สวัสดีครับคุณมาลีคุณสมศักดิ์ตอบเสียงเรียบวันนี้ผมก็มานั่งรับลมเหมือนเช่นเคยดีจังเลยค่ะคุณมาลีพูดพลางกวาดสายตามองไปรอบๆอย่างดูแคลนที่นี่เงียบสงบดีนะคะเหมาะแก่การพักผ่อนหย่อนใจคุณสมศักดิ์ไม่ตอบเขาเพียงยิ้มบางๆเขาไม่ชอบท่าทางของคุณมาลีเขาคิดว่าเธอเป็นคนเสแสร้งและวัตถุนิยมคุณมาลีเดินไปรอบๆบริเวณวัดเธอหยิบโทรศัพท์มือถือราคาแพงขึ้นมาถ่ายรูปจากนั้นก็เดินกลับมาหาคุณสมศักดิ์ คุณลุงคะเธอพูดฉันมีเรื่องจะถามหน่อยค่ะครับคุณสมศักดิ์เลิกคิ้วฉันได้ยินมาว่าที่วัดนี้มีกำไลหยกเก่าแก่ศักดิ์สิทธิ์มากจริงหรือเปล่าคะอ้อกำไลหยกนั่นหรือครับคุณสมศักดิ์พูดเป็นของเก่าแก่คู่บ้านคู่เมืองมานานว่ากันว่าใครได้ครอบครองจะพบแต่ความโชคดีฉันอยากเห็นจังเลยค่ะคุณมาลีพูดด้วยน้ำเสียงตื่นเต้นคุณลุงพอจะพาฉันไปดูได้ไหมคะ คุณสมศักดิ์ลังเลอยู่ครู่หนึ่งเขาไม่ค่อยไว้ใจคุณมาลีแต่เขาก็ไม่อยากปฏิเสธคำขอของเธอได้สิครับเขาตอบตามผมมาคุณสมศักดิ์ขึ้นยืนและเดินนำคุณมาลีไปยังอุโบสถ ที่ประดิษฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ภายในอุโบสถเงียบสงบ และเย็นสบายแสงเทียนส่องสว่างวูบวาบคุณสมศักดิ์เดินไปยังตู้กระจกที่ตั้งอยู่ด้านข้างพระประธานภายในตู้ประดิษฐานกำไลหยกสีเขียวมรกตส่องประกายแวววาว นี่แหละครับกำไลหยกศักดิ์สิทธิ์คุณสมศักดิ์กล่าวคุณมาลีจ้องมองกำไลหยกตาไม่กระพริบสวยจังเลยค่ะเธออุทานฉันอยากได้มาบูชาที่บ้านจังคุณลุงพอจะแบ่งให้ฉันได้ไหมคะฉันยินดีจ่ายไม่อั้นคุณสมศักดิ์ส่ายหน้าไม่ได้หรอกครับคุณมาลีกำไลหยกนี่เป็นสมบัติของวัดของชุมชนไม่ใช่ของผมโทษคุณลุงคุณมาลีอ้อนวอนฉันให้ราคาคุณสองเท่าเลยนะคะนะคะคุณลุงแบ่งให้ฉันเถอะ ผมบอกว่าไม่ได้ก็คือไม่ได้ครับคุณสมศักดิ์ยืนกรานเสียงแข็งคุณมาลีหน้าเสียเธอจ้องมองคุณสมศักดิ์ด้วยสายตาโกรธเคืองก็ได้ค่ะเธอพูดในเมื่อคุณลุงไม่อมขายฉันก็ไม่เซ้าซี้แล้วคุณมาลีเดินออกจากอุโบสถไปอย่างหัวเสียคุณสมศักดิ์ถอนหายใจอย่างโล่งอกเขาไม่ชอบการต่อรองและเขาก็ไม่คิดจะขายสมบัติของวัดให้กับใครแต่แล้วเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นเช้าวันรุ่งขึ้น คุณสมศักดิ์ตื่นขึ้นมาด้วยความตกใจเมื่อพบว่ากำไลหยกในตู้กระจกได้หายไปเขาตกใจมากรีบวิ่งไปแจ้งพระอาจารย์พรศักดิ์เจ้าอาวาสวัดเจดีย์หลวงวิรวิหารพระอาจารย์พรศักดิ์เป็นชายวัยหกสิบปีรูปร่างสูงโปร่งผิวขาวใบหน้าอิ่มเอิบดวงตาของท่านเปี่ยมไปด้วยความเมตตาท่านเป็นพระนักพัฒนาที่มีชื่อเสียงโด่งดังในจังหวัดเชียงใหม่ท่านได้รับความเคารพนับถือจากชาวบ้านเป็นอย่างมาก เมื่อทราบเรื่องพระอาจารย์พรศักดิ์ก็รีบมาตรวจสอบที่เกิดเหตุท่านเดินสำรวจรอบๆอุโบสถอย่างละเอียดแต่ก็ไม่พบร่องรอยการงัดแงะใดๆแปลกมากท่านพึมพำกำไลหยกหายไปได้อย่างไร ผมก็ไม่ทราบครับท่านคุณสมศักดิ์ตอบด้วยน้ำเสียงสั่นเครือเมื่อคืนผมยังเห็นมันอยู่ในตู้อยู่เลยแล้วมีใครรู้บ้างว่ากำไลหยกอยู่ที่นี่พระอาจารย์ถาม ก็มีแต่ชาวบ้านในละแวกนี้แหละครับท่านคุณสมศักดิ์ตอบแล้วก็คุณมาลีคุณมาลีพระอาจารย์ทวนคำเธอเป็นใครเธอเป็นเจ้าของบริษัททัวร์ครับท่านคุณสมศักดิ์ตอบเธอเคยมาถามซื้อกำไลหยกกับผม แต่ผมปฏิเสธไปพระอาจารย์พรศักดิ์ขมวดคิ้วถ้าอย่างนั้น เธอก็อาจจะเป็นผู้ต้องสงสัยท่านพูด แต่เรายังไม่มีหลักฐานแล้วเราจะทำอย่างไรดีครับท่าน คุณสมศักดิ์ถาม เราต้องแจ้งความพระอาจารย์ตอบแล้ว ให้ตำรวจช่วยสืบสวนข่าวการหายไปของกำไลหยกแพร่สะพัดไปอย่างรวดเร็วชาวบ้านต่างพากันวิพากษ์วิจารณ์และแสดงความคิดเห็นต่างๆนานาคุณมาลีซึ่งได้ทราบข่าวนี้เช่นกันก็รู้สึกโกรธมากที่ถูกพระอาจารย์พรศักดิ์เธอรีบเดินทางมาที่วัดเพื่อยืนยันความบริสุทธิ์ของตนฉันไม่ได้ขโมยกำไลหยกนั่นนะคะเธอบอกกับพระอาจารย์พรศักดิ์ด้วยน้ำเสียงฉุนเฉียว ฉันจะมีเหตุผลอะไรที่ต้องทำอย่างนั้นผมไม่ได้กล่าวหาว่าคุณเป็นคนขโมยพระอาจารย์ตอบแต่คุณเป็นคนเดียวที่รู้เรื่องกำไลหยกและคุณก็เคยมาถามซื้อกับคุณสมศักดิ์ นั่นไม่ได้หมายความว่าฉันเป็นขโมยนะคะคุณมาลีแย้งฉันแค่ถามดูเฉยๆเท่านั้นผมเข้าใจครับพระอาจารย์พูดแต่ผมก็ต้องทำตามหน้าที่การสนทนาระหว่างคุณมาลีและพระอาจารย์พรศักดิ์ดำเนินต่อไปอย่างเคร่งเครียด คุณมาลียังคงยืนกรานในความบริสุทธิ์ของตนในขณะที่พระอาจารย์พรศักดิ์ก็พยายามซักถามเธออย่างละเอียด ขณะนั้นเองอันหนุ่มชาวเวียดนามวัดใหม่ ยี่สิบห้า ปีซึ่งเป็นไกด์นำเที่ยวให้กับบริษัทของคุณมาลีก็เดินเข้ามาสมทบอันเป็นคนหนุ่มที่ฉลาดมีไหวพริบและพูดภาษาไทยได้อย่างคล่องแคล่วเขาสังเกตเห็นท่าทางมีพิรุธของคุณมาลีจึงตัดสินใจถามคำถามบางอย่างกับเธอ คุณมาลีครับ อั้นเอ่ยขึ้น คุณมาลีได้บอกกับใครเรื่องกำไลหยกหรือเปล่าครับ ฉันฉันไม่ได้บอกใครทั้งนั้น คุณมาลีตอบอึกอัก คุณมาลีแน่ใจนะครับ อั้นถามย้ำ เพราะว่าตอนที่คุณมาลีมาที่วัดวันนั้น ผมเห็นคุณมาลีคุยโทรศัพท์กับใครบางคนแล้ว คุณมาลีก็พูดถึงเรื่องกำไลหยก ด้วยคุณมาลีหน้าซีดเผื่อเธอพยายามกลบเกลื่อน ฉันฉันจำไม่ได้แล้วว่าคุยกับใคร อันไม่ยอมลดและเขายังคงซักไซ้คุณมาลีต่อไปจนในที่สุดเธอก็ยอมรับว่าได้เล่าเรื่องกำไลหยกให้ชัยลูกชายของเธอฟัง แล้วชัยได้พูดอะไรเกี่ยวกับกำไลหยกหรือเปล่าครับ อั้นถาม เขาเขาบอกว่าอยากได้กำไลหยกนั่น คุณมาลีตอบเสียงเบา แล้วคุณมาลีได้ให้กำไลหยกกับเขาหรือเปล่าครับ ฉันไม่ได้ให้ คุณมาลีปฏิเสธ ฉันจะให้เขาได้อย่างไร ในเมื่อกำไลหยกเป็นสมบัติของวัด อันขมวดคิ้วเขารู้สึกว่าคุณมาลีกำลังปิดบังอะไรบางอย่างเขาจึงตัดสินใจที่จะสืบหาความจริงด้วยตัวเองเขาใช้เวลาหลายวันในการรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับชัยเขาได้ไปเยี่ยมบ้านของชัยพูดคุยกับเพื่อนบ้านของชัยและแอบค้นหาเบาะแสในห้องนอนของชัยอันทำงานอย่างหนักเพื่อรวบรวมข้อมูลและในที่สุดความพยายามของเขาก็ได้ผล เขาได้พบหลักฐานชิ้นสำคัญที่ยืนยันว่าชัยเป็นผู้ขโมยกำไลหยกไป หลักฐานที่อั้นพบคือใบเสร็จรับเงินจากโรงรับจำนำแห่งหนึ่งใบเสร็จระบุว่าชัยได้นำกำไลหยกไปจำนำไว้ที่นั่นเป็นจำนวนเงิน ห้าแสน บาท อั้นยังพบด้วยว่าชัยติดการพนันอย่างหนักและมีหนี้สินมากมายเมื่ออั้นนำหลักฐานทั้งหมดไปแจ้งพระอาจารย์พรศักดิ์ท่านก็รู้สึกตกใจมากท่านไม่คิดว่าชัยจะกล้าทำเรื่องแบบนี้ท่านจึงเรียกตัวชัยมาสอบสวนในตอนแรกชัยปฏิเสธว่าเขาไม่ได้ขโมยกำไลหยกแต่เมื่ออั้นนำหลักฐานทั้งหมดมาแสดง ชัยก็จนมุมและยอมรับสารภาพเขาเล่าว่าเขาได้แอบเข้าไปในอุโบสถ ในตอนกลางคืนและขโมยกำไลหยกไปเขาต้องการนำเงินไปใช้หนี้การพนันหลังจากที่ความจริงปรากฏชัยรู้สึกเสียใจมากเขาได้ก้มลงกราบขอโทษพระอาจารย์พรศักดิ์และคุณสมศักดิ์เขาสัญญาว่าจะนำกำไลหยกมาคืนและจะไม่ทำผิดซ้ำอีกพระอาจารย์พรศักดิ์ได้อบรมสั่งสอนชัยให้รู้จักผิดชอบชั่วดีท่านบอกว่าการพนันเป็นสิ่งไม่ดีและไม่ควรเข้าไปยุ่งเกี่ยว ท่านยังขอให้ชัยสำนึกผิดและกลับตัวเป็นคนดีชัยรับปากว่าจะทำตามคำสอนของพระอาจารย์พรศักดิ์เขาได้นำเงินเก็บที่มีอยู่ไปไถ่ ถอนกำไลหยกกลับคืนมาและนำไปคืนให้กับทางวัดคุณมาลีรู้สึกอับอายมากที่ลูกชายของเธอทำผิด เธอได้กล่าวคำขอโทษต่อพระอาจารย์พรศักดิ์คุณสมศักดิ์และชาวบ้านทุกคนเธอสัญญาว่าจะอบรมสั่งสอนลูกชายให้ดีขึ้นส่วนคุณสมศักดิ์แม้จะรู้สึกเสียใจที่กำไลหยกถูกขโมยไป แต่เขาก็รู้สึกโล่งใจที่ความจริงปรากฏเขายังคงทำงานเป็นผู้ดูแลวัดเจดีย์หลวงวันวิหารต่อไปด้วยความซื่อสัตย์และเมตตาเรื่องราวการหายไปของกำไลหยกได้กลายเป็นบทเรียนสำคัญให้กับชาวบ้านทุกคนมันสอนให้รู้ว่าความโลภและความมัวเมาในการพนันสามารถนำไปสู่ความหายนะได้มันยังสอนให้รู้ถึงความสำคัญของความซื่อสัตย์สุจริตและความรับผิดชอบต่อสังคม นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาชาวบ้านก็มีความรักและความสามัคคีกันมากขึ้น พวกเขาช่วยกันดูแลรักษาวัดและทรัพย์สินส่วนรวม และพวกเขาก็ยังคงนับถือพระอาจารย์พรศักดิ์เป็นศูนย์รวมจิตใจของชุมชนตลอดไปอั้นยังคงทำงานเป็นไกด์ให้กับบริษัทของคุณมาลีต่อไปเขาได้กลายเป็นเพื่อนสนิทของคุณสมศักดิ์ทั้งสองมักจะใช้เวลาว่างร่วมกันคุณสมศักดิ์เล่าเรื่องราวต่างๆในอดีตให้อั้นฟัง อั้นเองก็ได้เรียนรู้ภาษาและวัฒนธรรมไทยจากคุณสมศักดิ์มากขึ้นแม้จะมีความแตกต่างทางวัยและวัฒนธรรมแต่ทั้งสองก็เข้ากันได้ดีพวกเขามีความเคารพซึ่งกันและกันและต่างก็เรียนรู้สิ่งใหม่ๆจากกันและกันวันหนึ่งขณะที่อั้นและคุณสมศักดิ์กำลังนั่งคุยกันอยู่ที่ศาลาริมน้ำคุณสมศักดิ์ก็พูดขึ้นว่าอั้นข้ารู้สึกขอบใจเจ้ามากที่ช่วยตามหากำไลหยกจนเจอ ไม่ใช่เรื่องใหญ่หรอกครับคุณลุงอั้นตอบผมก็แค่ทำตามหน้าที่แต่เจ้าก็เสี่ยงอันตรายมากนะคุณสมศักดิ์พูดถ้าพวกเจ้านี่รู้ว่าเจ้าเป็นคนเปิดโปงเรื่องนี้ พวกมันอาจจะมาทำร้ายเจ้าก็ได้ผมไม่กลัวหรอกครับอั้นตอบผมเชื่อว่าความดีจะต้องชนะความชั่วคุณสมศักดิ์ยิ้มเขารู้สึกประทับใจในตัวอั้นมากเจ้าเป็นคนดีจริงๆเขาพูดข้าขอให้เจ้าประสบแต่ความสุขความเจริญ ขอบคุณครับคุณลุงอั้นตอบผมเองก็ขอให้คุณลุงมีสุขภาพแข็งแรงและมีความสุขมากๆเช่นกันทั้งสองยิ้มให้กันมิตรภาพระหว่างคนสองคนที่ต่างวัยต่างภาษาต่างวัฒนธรรมกำลังเบ่งบานอย่างงดงามณวัดแห่งนี้ความเงียบสงบศรัทธาและความเชื่อยังคงดำรงอยู่คู่ชุมชนผู้คนยังคงเวียนมากราบไหว้พระขอพรและทำบุญกำไลหยกยังคงประดิษฐานอยู่ที่เดิมเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจและเป็นสัญลักษณ์ของความดีงาม เรื่องราวที่เกิดขึ้นได้กลายเป็นตำนานเล่าขานเป็นบทเรียนสอนใจให้กับผู้คนรุ่นหลังและเป็นเครื่องเตือนใจว่าความซื่อสัตย์สุจริตความกตัญญูและความสามัคคีคือคุณธรรมหมอที่สำคัญที่ทุกคนควรยึดถือปฏิบัติพระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้าแสงสีทองส่องกระทบเจดีย์เก่าแก่ทาบทอให้เห็นเป็นเงาสีดำทะมึนบรรยากาศเงียบสงบมีเพียงเสียงระฆังดังกังวานแผ่วเบามาจากอุโบสถ คุณสมศักดิ์อั้นและชาวบ้านอีกจำนวนหนึ่งกำลังนั่งสวดมนต์เย็นร่วมกันใบหน้าของทุกคนเต็มไปด้วยความสงบ และศรัทธาหลังจากสวดมนต์เสร็จทุกคนก็แยกย้ายกันกลับบ้านคุณสมศักดิ์เดินกลับกุฏิอย่างช้าๆเขารู้สึกอิ่มเอมใจที่ได้ทำความดีและเขาก็เชื่อว่าตราบใดที่ทุกคนยังคงยึดมั่นในคุณธรรมความสงบสุขก็จะยังคงอยู่คู่กับชุมชนแห่งนี้ตลอดไปณเจดีย์หลวงวรวิหารค่ำคืนนี้พระจันทร์เต็มดวงส่องแสงสว่างหมู่ดาวระยิบระยับเต็มท้องฟ้าสายลมเย็นพัดโชยมาแผ่วเบาคุณสมศักดิ์ยืนอยู่หน้ากุฏิแหงนหน้ามองดูท้องฟ้าพลางคิดทบทวนเรื่องราวที่ผ่านมาเขายิ้มให้กับตัวเองและนึกขอบคุณโชคชะตาที่ทำให้เขาได้พบกับอั้นชายหนุ่มผู้มีจิตใจดีและทำให้เขาได้เรียนรู้ว่ามิตรภาพความดีงามและความซื่อสัตย์นั้นยิ่งใหญ่สามารถเอาชนะอุปสรรคทั้งปวงได้ ดังแสงจันทร์ที่ส่องสว่างในค่ำคืนที่มืดมิดคุณสมศักดิ์หลับตาลงสูดลมหายใจเข้าลึกๆปล่อยวางทุกสิ่งปล่อยวางความกังวลปล่อยวางความทุกข์ในใจของเขามีแต่ความสงบ และความสุขณวัดเจดีย์หลวงวิรวิหารแห่งนี้เรื่องราวแห่งศรัทธาความดีงามและมิตรภาพจะยังคงดำเนินต่อไปตราบนานเท่านานคุณสมศักดิ์เดินกลับมาที่กุฏิไม้หลังเล็กของแกชายชราถอดเสื้อผ้าหม้อห้อมเก่าๆออกพับเก็บอย่างเรียบร้อย ก่อนจะเปลี่ยนเป็นชุดเสื้อกล้ามสีขาวกับผ้าส่งมือเหี่ยวย่นหยิบขันเงินตักน้ำลูบไล้ตามใบหน้า และแขนขาก่อนจะเอนกายลงบนเสื่อผืนเก่าเผายันกุฏิค่ำคืนนี้อากาศค่อนข้างร้อนอบอ้าวคุณสมศักดิ์นอนพลิกตัวไปมารู้สึกกระสับกระส่ายแม้จะเหน็ดเหนื่อย จากการทำความสะอาดบริเวณวัดมาทั้งวันแต่ก็ยังนอนไม่หลับความคิดต่างๆยังคงวงเวียนอยู่ในหัวภาพเหตุการณ์ที่ชายขโมยกำไลหยกไปยังคงแจ่มชัดในความทรงจำคุณสมศักดิ์ถอนหายใจยาวนึกย้อนไปถึงวันแรกที่แกได้พบกับชายชัยในวัยเด็กเป็นเด็กน่ารักร่าเริงและมักจะวิ่งเล่นซุกซนอยู่ภายในวัดกับเพื่อนๆเสมอแต่เมื่อโตขึ้นชัยก็เปลี่ยนไปกลายเป็นเด็กหนุ่มที่เกเรติดเพื่อนและชอบเที่ยวเตร่คุณสมศักดิ์เคยเตือนชัยหลายครั้งแต่ก็ดูเหมือนจะไม่เป็นผลชายชราพลิกตัวอีกครั้งรู้สึกผิดหวังและเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นเขาไม่เคยคิดเลยว่าชัยจะกล้าขโมยของสำคัญของวัดไป คุณสมศักดิ์รักและเอ็นดูชัยเหมือนลูกหลานคนหนึ่งการกระทำของชัยในครั้งนี้ทำให้เขารู้สึกเหมือนถูกหักหลังขณะที่กำลังจมอยู่ในห้วงความคิดคุณสมศักดิ์ก็ได้ยินเสียงเคาะประตูเบาๆใครชายชราถามผมเองครับคุณลุงอั้นเสียงตอบกลับมาคุณสมศักดิ์ลุกขึ้นเปิดประตูอั้นยืนยิ้มอยู่หน้ากุฏิคุณลุงยังไม่นอนหรือครับอั้นถามยังหรอก ข้ายังนอนไม่หลับคุณสมศักดิ์ตอบเองมีอะไรหรือเปล่า ผมเอาขนมมาฝากครับอั้นพูดพลางชูถุงขนมในมือขอบใจมากเข้ามาข้างในก่อนสิคุณสมศักดิ์เชื้อเชิญอั้นเดินตามคุณสมศักดิ์เข้าไปในกุฏิเขาวางถุงขนมลงบนโต๊ะไม้ตัวเล็กๆก่อนจะนั่งลงบนเสื่อข้างๆคุณสมศักดิ์คุณลุงเป็นอะไรหรือเปล่าครับดูไม่ค่อยสบายใจ อั้นถามอย่างเป็นห่วงคุณสมศักดิ์ถอนหายใจข้าแค่คิดถึงเรื่องกำไลหยกนะเขาตอบข้าไม่เคยคิดเลยว่าชัยจะทำแบบนี้ คุณลุงอย่าคิดมากเลยนะครับอั้นปลอบชัยเขาก็สำนึกผิดแล้วต่อไปเขาคงไม่ทำอะไรแบบนี้อีก ข้าหวังว่าอย่างนั้นคุณสมศักดิ์พูดข้าไม่อยากให้เขาต้องเดินไปในทางที่ผิดคุณลุงไม่ต้องห่วงนะครับอั้นพูดผมจะช่วยดูแลชัยอีกแรง ผมเชื่อว่าเขายังกลับตัวกลับใจได้ขอบใจเองมากนะอั้นคุณสมศักดิ์พูดเองเป็นคนดีจริงๆผมก็แค่ทำในสิ่งที่ถูกต้องครับอั้นตอบผมเชื่อว่าทุกคนมีด้านดีอยู่ในตัว เพียงแต่บางครั้งพวกเขาอาจจะหลงผิดไปบ้างเท่านั้นเองคุณสมศักดิ์ยิ้มเขารู้สึกอบอุ่นใจที่ได้ยินคำพูดของอั้น ชายหนุ่มชาวเวียดนามคนนี้ช่างมีจิตใจดีงามและมองโลกในแง่ดีคุณสมศักดิ์รู้สึกโชคดีที่ได้รู้จักกับอั้นเองมากินขนมด้วยกันก่อนสิคุณสมศักดิ์ชวนครับคุณลุงอั้นตอบทั้งสองนั่งกินขนมและพูดคุยกันอย่างออกรสอั้นเล่าเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับชีวิตของเขาในเวียดนามให้คุณสมศักดิ์ฟัง ส่วนคุณสมศักดิ์ก็เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับวัดเจดีย์หลวงวิรวิหารและประเพณีวัฒนธรรมไทย ให้อั้นฟังเวลาผ่านไปนานเท่าไรไม่รู้แต่ทั้งสองก็ยังคงนั่งคุยกันอย่างเพลิดเพลินจนกระทั่งเสียงไก่ขันดังมาจากที่ไกลๆโอ้โหนี่ก็เช้าแล้วหรือนี่อั้นอุทานใช่แล้วเวลาผ่านไปเร็วจริงๆคุณสมศักดิ์พูดเองกลับไปพักผ่อนเถอะเดี๋ยววันนี้ต้องทำงานอีก ครับคุณลุง อั้นตอบแล้วเดี๋ยวผมจะมาหาใหม่นะครับขอบใจมากอั้นคุณสมศักดิ์พูดเองมาคุยกับข้าแบบนี้ข้ารู้สึกดีขึ้นมากเลยอั้นยิ้มผมเองก็รู้สึกดีเช่นกันครับคุณลุงเขาตอบผมไปก่อนนะครับสวัสดีครับสวัสดีคุณสมศักดิ์โบกมือลาอั้นเดินจากไปแล้วคุณสมศักดิ์ยังคงนั่งอยู่ที่เดิมเขามองออกไปยังนอกหน้าต่างแสงอาทิตย์ยามเช้ากำลังสาดส่องเข้ามาท้องฟ้าแจ่มใสอากาศสดชื่น คุณสมศักดิ์ยิ้มเขารู้สึกมีความหวังมากขึ้นแม้ว่าเรื่องราวร้ายๆจะเกิดขึ้นแต่เขาก็เชื่อว่าสิ่งดีๆยังคงมีอยู่มิตรภาพระหว่างเขากับอั้นเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าความดีงามนั้นมีอยู่จริงและสามารถเอาชนะความชั่วร้ายได้ชายชราลุกขึ้นยืนเดินไปหยิบไม้กวาดแล้วเดินออกไปทำความสะอาดบริเวณวัดด้วยหัวใจที่เบิกบานและเปี่ยมไปด้วยพลังณวัดเจดีย์หลวงวิรวิหารชีวิตยังคงดำเนินต่อไปผู้คนยังคงแวะเวียนมาทำบุญและกราบไหว้พระเสียงสวดมนต์ยังคงดังกังวานกลิ่นธูปเทียนยังคงอบอวลและเรื่องราวแห่งศรัทธาความดีงามและมิตรภาพจะยังคงดำเนินต่อไปตราบนานเท่านานคุณสมศักดิ์ยังคงปฏิบัติหน้าที่ดูแลวัดอย่างแข็งขันทุกๆเช้าแกจะตื่นแต่เช้ามืดเพื่อมาทำความสะอาดบริเวณวัดกวาดลานวัดเช็ดถูพระพุทธรูปและดูแลความเรียบร้อยต่างๆภายในวัด ชาวบ้านในชุมชนต่างก็รักและเคารพคุณสมศักดิ์พวกเขาเห็นแกเป็นเสมือนผู้ใหญ่ที่คอยดูแลปกป้องวัดและชุมชนเมื่อมีปัญหาอะไรพวกเขาก็มักจะมาปรึกษาคุณสมศักดิ์คุณสมศักดิ์เองก็ยินดีช่วยเหลือทุกคนอย่างเต็มที่แกเป็นคนใจดีมีเมตตาและชอบช่วยเหลือผู้อื่นแกเชื่อว่าการทำความดีคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตหลังจากเหตุการณ์ครั้งนั้นคุณมาลีมีท่าทีที่เปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัด จากคนที่เคยมองทุกคนด้วยสายตาเหยียดหยามหยิ่งผยองในความมั่งมีกลับกลายเป็นคนที่อ่อนน้อม และมีน้ำใจกับคนรอบข้างมากขึ้นคุณมาลีเริ่มมาทำบุญที่วัดบ่อยขึ้นไม่ใช่เพียงเพื่อขอพรให้ธุรกิจของตนเองแต่เพื่อเป็นการไถ่โทษในสิ่งที่เธอและลูกชายได้เคยทำไว้เธอยังได้นำเงินส่วนตัวมาบูรณะซ่อมแซมส่วนที่ชำรุดทรุดโทรมของวัดและให้ทุนการศึกษาแก่เด็กยากจนในชุมชน การกระทำของคุณมาลีสร้างความประหลาดใจให้กับชาวบ้านในตอนแรกหลายคนไม่เชื่อว่าเธอจะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ถึงเพียงนี้แต่เมื่อเวลาผ่านไปทุกคนก็เริ่มยอมรับและเห็นถึงความตั้งใจจริงขององค์คุณมาลีส่วนชัยหลังจากที่ได้สำนึกผิดและรับปากว่าจะกลับตัวเป็นคนดีเขาก็พยายามทำตามสัญญานั้นอย่างเคร่งครัดชัยลาออกจากมหาวิทยาลัยหางานทำเพื่อช่วยเหลือครอบครัวและเลิกยุ่งเกี่ยวกับการพนันอย่างเด็ดขาด ชัยมักจะมาช่วยงานที่วัดกับคุณสมศักดิ์อยู่เสมอเขากลายเป็นลูกมือคนสำคัญของคุณสมศักดิ์ทั้งสองคนทำงานร่วมกันอย่างขยันขันแข็งและค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันอั้นเองก็ยังคงแวะเวียนมาหาคุณสมศักดิ์อยู่เสมอเขากลายเป็นเพื่อนสนิทของคุณสมศักดิ์และเป็นที่รักของชาวบ้านทุกคนอั้นมักจะนำของฝากเล็กๆน้อยๆมาฝากคุณสมศักดิ์อยู่เสมอและยังช่วยสอนภาษาอังกฤษให้กับเด็กๆในชุมชนอีกด้วย ทุกวันอาทิตย์อั้นคุณสมศักดิ์และชัยจะมารวมตัวกันที่วัดพวกเขาจะช่วยกันทำความสะอาดบริเวณวัดปลูกต้นไม้และดูแลรักษาศาสนสถานอันเป็นที่รักยิ่งของชุมชนกาลเวลาผ่านไปความสัมพันธ์ของพวกเขาก็ยิ่งแน่นแฟ้นพวกเขากลายเป็นเหมือนครอบครัวเดียวกันต่างคอยดูแลช่วยเหลือซึ่งกันและกันและร่วมกันสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับชุมชนณวัดเจดีย์หลวงวิรวิหารเรื่องราวแห่งศรัทธาความดีงามและมิตรภาพยังคงดำเนินต่อไป และจะยังคงสถิตอยู่ในหัวใจของผู้คนในชุมชนแห่งนี้ตลอดกาลหลายปีผ่านไปคุณสมศักดิ์ในวัย แปดสิบ ปียังคงแข็งแรงและกระฉับกระเฉงแกยังคงทำหน้าที่ดูแลวัดอย่างไม่ขาดตกบกพร่องชาวบ้านทุกคนต่างก็รักและเคารพคุณสมศักดิ์พวกเขาเรียกว่าพ่อหลวงซึ่งเป็นคำที่ใช้เรียกผู้สูงอายุที่เป็นที่เคารพนับถืออั้นในวันนี้กลายเป็นเจ้าของบริษัททัวร์เล็กๆในจังหวัดเชียงใหม่เขายังคงติดต่อกับคุณสมศักดิ์อยู่เสมอ และมักจะพานักท่องเที่ยวมาเยี่ยมชมวัดเจดีย์หลวงวิรวิหารอยู่เป็นประจำชัยหลังจากที่ได้เรียนรู้บทเรียนอันล้ำค่าเขาก็ตั้งใจเรียนจนจบปริญญาตรีและได้เข้าทำงานในบริษัทแห่งหนึ่งในกรุงเทพเขากลายเป็นคนที่มีความรับผิดชอบและประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานแต่ชัยก็ไม่เคยลืมบ้านเกิดเขามักจะกลับมาเยี่ยมคุณมาลีและคุณสมศักดิ์ที่เชียงใหม่ในช่วงวันหยุดยาวและยังคงแวะเวียนมาทำบุญที่วัดอยู่เสมอ คุณมาลีในวัย หกสิบ ปีได้วางมือจากธุรกิจและยกกิจการทั้งหมด ให้กับชัยเธอยังคงอาศัยอยู่ที่บ้านหลังเดิมในเชียงใหม่และใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายคุณมาลีกลายเป็นคนใจบุญสุนทานเธอมักจะบริจาคเงินให้กับวัดและองค์กรการกุศลต่างๆอยู่เสมอพระอาจารย์พรศักดิ์เจ้าอาวาสวัดเจดีย์หลวงวิรวิหารได้มรณภาพลงอย่างสงบเมื่อหลายปีก่อนท่านได้ทิ้งคุณงามความดีไว้มากมายให้กับพระพุทธศาสนาและชุมชน ชาวบ้านทุกคนต่างก็อาลัยรักและระลึกถึงท่านอยู่เสมอปัจจุบันวัดเจดีย์หลวงวรวิหารได้รับการบูรณะครั้งใหญ่ โดยได้รับเงินสนับสนุนจากทั้งภาครัฐและเอกชนรวมถึงเงินบริจาคจากผู้มีจิตศรัทธาวัดแห่งนี้ยังคงเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้านและเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญแห่งหนึ่งของจังหวัดเชียงใหม่ณ ลานวัดเจดีย์หลวงวิรวิหารภายใต้ร่มเงาของต้นโพใหญ่คุณสมศักดิ์กำลังนั่งพักผ่อนอยู่บนม้านั่งไม้ตัวเก่า อั้นเดินเข้ามานั่งลงข้างๆพร้อมกับยื่นถุงผลไม้ให้สวัสดีครับพ่อหลวงอั้นทักทายสวัสดีอั้นคุณสมศักดิ์ตอบสบายดีหรือสบายดีครับ แล้วพ่อหลวงล่ะครับข้าก็สบายดีขอบใจเอ็งมากนะที่แวะมาเยี่ยมผมตั้งใจมาเยี่ยมพ่อหลวงอยู่แล้วครับอั้นพูดวันนี้ผมพานักท่องเที่ยวมาที่วัดเยอะเลยครับดีแล้วล่ะคุณสมศักดิ์พูดวัดของเราจะได้เป็นที่รู้จักของคนทั่วโลก ครับอั้นตอบผมเองก็อยากให้คนทั่วโลกได้เห็นความงามของวัดเจดีย์หลวงวรวิหาร และได้เรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมของที่นี่เอ็งนี่เป็นคนดีจริงๆคุณสมศักดิ์พูดข้าดีใจที่ได้รู้จักเอ็งผมเองก็ดีใจที่ได้รู้จักพ่อหลวงครับอั้นตอบพ่อหลวงเป็นเหมือนพ่อคนที่สองของผมคุณสมศักดิ์ยิ้มเขารู้สึกตื้นตันใจกับคำพูดของอั้น ชายชราโอบกอดอั้นและพูดว่า เอ็งก็เป็นเหมือนลูกชายคนหนึ่งของข้าเหมือนกันทั้งสองนั่งคุยกันอยู่พักใหญ่ก่อนที่อั้นจะขอตัวกลับไปทำงานต่อคุณสมศักดิ์มองตามหลังอั้นจนลับสายตาเขารู้สึกภาคภูมิใจในตัวชายหนุ่มชาวเวียดนามคนนี้เป็นอย่างมากค่ำวันนั้นคุณสมศักดิ์อั้นชัยและคุณมาลีได้มารวมตัวกันที่วัดพวกเขาช่วยกันทำความสะอาดบริเวณวัดและเตรียมสถานที่สำหรับงานบุญใหญ่ที่จะจัดขึ้นในวันพรุ่งนี้ ขณะที่กำลังทำงานชัยก็พูดขึ้นว่าผมรู้สึกขอบคุณพ่อหลวงและอันมากนะครับที่คอยช่วยเหลือและให้โอกาสผมถ้าไม่มีพวกท่าน ผมก็คงไม่มีวันนี้อย่าพูดอย่างนั้นเลยชัยคุณสมศักดิ์พูดทุกคนมีโอกาสผิดพลาดกันได้ แต่สิ่งสำคัญคือเราต้องรู้จักแก้ไขและปรับปรุงตัวเองครับพ่อหลวงชัยตอบผมจะไม่มีวันลืมสิ่งที่พ่อหลวงสอนดีแล้วล่ะคุณสมศักดิ์พูดข้าขอให้เองประสบความสำเร็จในชีวิต และอย่าลืมกลับมาทำบุญที่วัดบ่อยๆล่ะครับพ่อหลวงชัยรับคำหลังจากทำงานเสร็จทุกคนก็มารวมตัวกันที่ศาลาวัด คุณมาลีได้นำอาหารข้าวหวานมาถวายพระและเลี้ยงดูทุกคนบรรยากาศเต็มไปด้วยความอบอุ่นและความสุขทุกคนต่างก็พูดคุยกันอย่างสนุกสนานเสียงหัวเราะดังก้องไปทั่วบริเวณวัดคุณสมศักดิ์มองดูภาพนั้นด้วยความอิ่มเอมใจเขารู้สึกว่าชีวิตของเขาช่างโชคดีเหลือเกินที่ได้มาอยู่ที่นี่ได้พบเจอกับผู้คนดีๆและได้ทำประโยชน์ให้กับพระพุทธศาสนาณวัดเจดีย์หลวงวิรวิหารดินแดนแห่งศรัทธาความดีงามและมิตรภาพเรื่องราวเหล่านี้จะยังคงดำเนินต่อไปและจะถูกจารึกไว้ในความทรงจำของผู้คนในชุมชนแห่งนี้ตลอดไปณศาลาวัดเจดีย์หลวงวิรวิหารคุณสมศักดิ์ในวัย เก้าสิบ ปีนั่งอยู่บนเก้าอี้ไม้ตัวเก่าข้างกายเขามีอั้นและชัยคอยดูแลอย่างใกล้ชิดวันนี้เป็นวันครบรอบ ยี่สิบ ปีเหตุการณ์กำไลหยกหาย ชาวบ้านพร้อมใจกันจัดงานทำบุญครั้งใหญ่เพื่อรำลึกถึงเหตุการณ์ในครั้งนั้น และเพื่อเป็นเกียรติแก่คุณสมศักดิ์ภายในงานมีการแสดงดนตรีพื้นเมืองมีการออกร้านขายของและมีการละเล่นต่างๆมากมายบรรยากาศเต็มไปด้วยความสนุกสนานคลึกครื้นผู้คนต่างก็ยิ้มแย้มแจ่มใสและทักทายกันอย่างเป็นกันเองคุณมาลีในวัย เจ็ดสิบ ปียังคงดูแข็งแรงและกระฉับกระเฉงเธอยังคงมาทำบุญที่วัดอย่างสม่ำเสมอ และยังคอยช่วยเหลืออุปถัมภ์วัดและชุมชนอยู่เสมออั้นในวัย สี่สิบห้า ปีกลายเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จเขามีบริษัททัวร์เป็นของตัวเองและยังคงนำนักท่องเที่ยวมาเยี่ยมชมวัดเจดีย์หลวงวิรวิหารอยู่เป็นประจำอ้านอได้แต่งงานกับหญิงสาวชาวไทยและมีลูกด้วยกันสองคนอชัยในวัย สี่สิบ ปีได้กลายเป็นหัวหน้าครอบครัวที่อบอุ่นเขามีภรรยาและลูกสาวที่น่ารักหนึ่งคนชัยยังคงระลึกถึงคำสอนของคุณสมศักดิ์อยู่เสมอ และเขาก็มักจะพาลูกเมียมาทำบุญที่วัดอยู่เป็นประจำในระหว่างที่ทุกคนกำลังเพลิดเพลินกับงานจู่ๆคุณสมศักดิ์ก็ไออย่างรุนแรงอั้นและชัยรีบเข้าไปประคองและพาคุณสมศักดิ์ไปนั่งพักในที่ร่มพ่อหนวงเป็นอะไรมากหรือเปล่าครับอั้นถามด้วยความเป็นห่วงข้าไม่เป็นไรหรอกคุณสมศักดิ์ตอบแค่ไอนิดหน่อยเท่านั้นเองให้ผมพาพ่อหลวงไปโรงพยาบาลดีไหมครับชัยเสนอ ไม่ต้องรอคุณสมศักดิ์ปฏิเสธข้าแก่แล้วคงอยู่ได้อีกไม่นานข้าอยากอยู่ที่นี่ท่ามกลางพวกเองทุกคนอั้นและชัยมองหน้ากันพวกเขารู้สึกใจหายและไม่อยากให้คุณสมศักดิ์จากไปพ่อหลวงอย่าพูดแบบนั้นสิครับอั้นพูดพ่อหลวงต้องอยู่กับพวกเราไปอีกนานๆใช่ครับพ่อหลวงชัยเสริมพ่อหลวงเป็นร่มโพร่มไทรของพวกเรา พวกเรายังต้องการพ่อหลวงนะครับ คุณสมศักดิ์ยิ้มเขารู้สึกตื้นตันใจกับคำพูดของอั้นและชายชายชราจับมือของทั้งสองคนเอาไว้แล้วพูดว่าขอบใจพวกเอ็งมากนะที่คอยดูแลข้ามาตลอด ข้ารู้สึกโชคดีเหลือเกินที่ได้รู้จักพวกเอ็งข้ารักพวกเอ็งเหมือนลูกเหมือนหลานแท้ๆของข้า พวกผมก็รักพ่อหลวงครับอั้นและชัยพูดพร้อมกันน้ำตาแห่งความสุขไหลรินอาบแก้มของทั้งสามคน พวกเขากอดกันกลมท่ามกลางความรักความผูกพันและความอาลัย คุณสมศักดิ์ค่อยๆหลับตาลงรอยยิ้มบางๆปรากฏบนใบหน้าลมหายใจของเขาแผ่วเบาลงเรื่อยๆจนในที่สุดก็นิ่งสงบไปอั้นและชัยตะโกนเรียกคุณสมศักดิ์แต่ก็ไม่มีเสียงตอบกลับชายชราได้จากไปอย่างสงบแล้ว ท่ามกลางอ้อมกอดของคนที่เขารักข่าวการจากไปของคุณสมศักดิ์แพร่กระจายไปอย่างรวดเร็วชาวบ้านทุกคนต่างก็โศกเศร้าเสียใจพวกเขาได้สูญเสียร่มโพร่มไทรผู้เป็นที่รักและเคารพยิ่งไป พิธีศพของคุณสมศักดิ์ถูกจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่มีผู้คนมาร่วมงานเป็นจำนวนมากทั้งชาวบ้านข้าราชการและนักท่องเที่ยวทุกคนต่างก็มาร่วมไว้อาลัยให้กับคุณความดีและคุณูปการที่คุณสมศักดิ์ได้ทำไว้ให้กับวัดเจดีย์หลวงวิรวิหารและชุมชนอั้นและชัยยืนอยู่หน้าโลงศพของคุณสมศักดิ์น้ำตาของพวกเขาไหลรินออกมาอย่างไม่ขาดสายพวกเขารู้สึกสูญเสียอย่างใหญ่หลวงแต่พวกเขาก็ภูมิใจที่ได้เกิดมาเป็นลูกหลาน และได้มีโอกาสรับใช้ใกล้ชิดคุณสมศักดิ์พ่อหลวงจะอยู่ในใจของพวกเราตลอดไปอั้นพูดขึ้นพวกเราจะไม่มีวันลืมสิ่งที่พ่อหลวงสอน และพวกเราจะสืบสานปณิธานของพ่อหลวงในการดูแลรักษาวัดเจดีย์หลวงวิรวิหารและช่วยเหลือชุมชนต่อไป ครับชัยเสริม พวกเราจะทำตามคำสอนของพ่อหลวงและจะทำให้พ่อหลวงภูมิใจในตัวพวกเราอั้นและชัยก้มลงกราบคุณสมศักดิ์เป็นครั้งสุดท้าย พวกเขาสัญญาว่าจะจดจำและปฏิบัติตามคำสอนของคุณสมศักดิ์ตลอดไปณวัดเจดีย์หลวงวิรวิหารดินแดนแห่งศรัทธาความดีงาม และมิตรภาพแม้คุณสมศักดิ์จะจากไปแล้วแต่เรื่องราวของคุณงามความดีและความรักที่คุณสมศักดิ์มีต่อทุกคนจะยังคงตราตรึงอยู่ในหัวใจของผู้คนในชุมชนแห่งนี้และจะถูกเล่าขานสืบต่อไปรุ่นสู่รุ่นตราบชั่วนิรันดร์